ศึกแห่งมิตรภาพฟุตบอลเยาวชนระดับประเทศ รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ชิงทุนการศึกษารวม หนึ่งแสน บาท พบกับ ยี่สิบสี่ ทีมชั้นนำ ชลบุรี เอฟ ซี Academy สวัสดแคท โคราช โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์กทม ตพัฒน์อะคาเดมี่ เยาวชนเกาะ พี พี เอฟ ซี บินหลาสงขลาซิตี้ บ้านดอน เอฟ ซี ฟรีคิกอะคาเดมี่ วังทองจูเนียร์ บ้านทุ่งอะคาเดมี่ สวิฟเล็ตพัทลุง เอส อาร์ ยู อะคาเดมี่ โรงเรียนบ้านหัวสะพาน ซักเซส เอฟ ซี ภูเก็ต ศรีวิชัย เอฟ ซี เค เอช เค หาอะคาเดมี่ คลองไทร สีม่วงทอง ดี เอ็กซ์ สอนฟุตบอล โรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญา แม่โมก เอฟ ซี จุฬาสามสิบแปด เอส ที ยู ท่าอุทัยบายแม่มณีพันปาง เริ่มระเบิดความมัน ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี